ตะลุย patch ใหม่ สามจุดหนึ่ง อาลาดิน มีให้เลือกเล่น สาม แผนที่ อีเลนเกล มิลามา และลีวิก พบกับอีเวนต์เกาะลอยฟ้า มีให้เลือกลงทั้งเกาะกลางวันและกลางคืน เมื่อเข้าสู่อีเวนต์จะเข้าไปในอีกมิติหนึ่ง มี supply จำนวนมากให้เราได้เลือกฟาร์มกัน ตะเกียงจินนี่เมื่อถึงระยะเวลาเราสามารถกดเปิดใช้งานได้ สุ่ม supply จำนวนมากรวมไปถึงบัตรเกิดทำให้เรามีถึง สาม ชีวิต ตำแหน่งสีฟ้าคือจุดวาร์ปออกจากเกาะลอยฟ้า อีเวนต์เล็กจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม จุด มี supply กล่องสมบัติ รวมไปถึงห้องลับ สามารถกดแท่น สอง จุดเพื่อทำการปลดล็อกห้องลับได้ เรือบินลอยฟ้าในแผนที่จะมีเส้นทางการเคลื่อนที่ สามารถไปตามจุดตามที่ในแผนที่ระบุเพื่อทำการเคลื่อนย้ายไปยังเรือลอยฟ้าได้ บนเรือลอยฟ้ามี supply จำนวนหนึ่ง มีปืนใหญ่สำหรับเคลื่อนย้ายและยิงพลุ และสำหรับกล่องนี้จะเปิดได้ก็ต่อเมื่อเรือไปถึงยังจุดหมายปลายทางแล้วเท่านั้น จุดอีเวนต์ย่อย ทำการเป่าขลุ่ยเพื่อเปิดกล่องของขวัญ สุ่ม drop supply จำนวนหนึ่งเหมาะกับสายคอนเทนต์นะคะ จะมีเค้กอยู่ข้างใน สามารถมาถ่ายรูปเล่นกับจินนี่ได้ แท่นพุ่งเหลา หากต้องการใช้งานจะต้องมาที่แท่นนี้เท่านั้น เมื่อทำการพุ่งไปแล้ว เราก็จะย้ายไปยังตำแหน่ง ไปไหนไม่ทราบเหมือนกัน ผู้ควบคุมประตู ไอเทมชิ้นนี้เมื่อกดใช้แล้วจะทำการวาร์ปไปอีกตำแหน่งหนึ่ง มีเวลาใช้งาน สามสิบ วินาทีด้วยกัน สามารถเคลื่อนย้ายได้ทั้งพาหนะและออปชันต่างๆ พรมวิเศษ พาหนะใหม่นั่งได้ สอง ที่นั่ง เมื่อกดสลับสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างเร็ว อีกทั้งยังบินได้สูง และขี่ขึ้นไปยังเรือลอยฟ้าได้ ลายแทงขุมทรัพย์ เมื่อกดใช้งานจะมีตำแหน่งขึ้นมาบนแผนที่ทำการเปิดกล่องเพื่อหากุญแจสมบัติ เมื่อได้รับกุญแจแล้วสามารถไปเปิดคลังสมบัตินำโชคได้ด้วยกันทั้งหมด สี่ จุด ส่งท้ายด้วยระเบิดเท้าไฟ เมื่อกดใช้งานหากมีผู้เล่นอยู่ในรัศมี จะทำให้ผู้เล่นนั้นเต้นโดยอัตโนมัติ แต่ก็ยังสามารถเคลื่อนย้ายออกมาได้ หากโดนระเบิดนี้แล้วต้องรีบออกเลยนะคะ เพราะว่าผู้เล่นอื่นที่อยู่ข้างนอกเนี่ยสามารถยิงเราได้ฟรีเลยนะ ยังไงก็ลองมาเล่นกันดูนะคะ กับอีเวนต์ใหม่ สามจุดหนึ่ง พับจี นี่จ๋าออกล่าสมบัติ บ๊ายบาย
ตาย ตายตาย เออ
เกลียดจังหวะที่ใกล้ถึงพื้นแล้วมันจะมีเสียงคล้ายๆกับเสียงดับหูดับ แล้วมีคนตกน้ำไม่มีปืนอ่ะ
Help!
Help! Help!
โอ้ย
แล้วผมขึ้นเรือเลย เอ๊ะอะไรอ่ะ โอ้ขอไปหากล่อง
ลงไหนวะเนี่ย
ลงเรือลงเรือ ลง เฮ้ย
อืมก็ตกใจเนาะ เอ้า
มือวะผมไปยิงเพื่อนเฉยไปยิงเบอร์สี่ก็ว่ายิงไม่
ไปนะ ปั๊บปั๊บ
ของมันก็ไม่มีอะไรด้วยหว่าอะไร
ลองงานลองปามีดดิปามีดไปปะปามีดไปปะ อ้าวมีดไม่ไปวะ
แบบปะ
มีดไม่ไป
มันขี่ผมทะลุไปเลยเพื่อนขี่ผมทำไม <laughs>
มีไหมมีไหม มีปลาให้พี่หน่อยดิพี่จะลองปาระเบิดเนี่ย
ไม่มีอ่ะ
เออมีมีระเบิดนี่ไหม ปลาที่ติดจุดเดียวกันให้หน่อยดิ เนี่ยปลาเข้าไปในวงเนี่ย
เนี่ย ผมเคยปามันซ้อนกันเยอะอยู่นะ
เนี่ยเออมันใหญ่ขึ้นวะ
มันถึงเยอะอยู่นะ
อุ้ยตกใจหมดเห็นปะเห็นปะ มันจ้องมันจ้อง จ้องจ้องจะเซ็ตหยอพี่กันอยู่เนี่ย
น้องมาแป๊บเดียวเอง
Watch out!
จะจ่อ
มีอีกมีอีกมีอีกตัวหนึ่ง
น็อกตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง เปิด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 เอาบัตรเกิดครับผม
เหลือหก เหลืออีกสองคนเปิดเลยเปิดเลย มันมันให้กี่อันวะให้สี่อันปะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
จินนี่จ๋า
อ๋อยินนี้
จินนี่จินนี่จ้าจินนี่มาเถอะจินนี่จินนี่จ้า
เอ้าบัตรเกิดอ่ะ อ๋อ
มันแจกสีเปล่า อันนี้ไงแจกสี
เนี่ยปืน
ได้
จริงๆด้วย
ใหม่พีเก้า
ไหมพี่
เฮ้ยเหลืออีกอันนึงนะเลข
ศูนย์
มันทิ้งให้กันได้ไหมบัตรเกิดอะพี่ทิ้งเอาปะ
พี่ได้แล้วพี่ได้แล้วไม่ได้ไม่ไม่มันเก็บได้คนละใบ
เอา
โอ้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 ออกไปเลย
เหลือคนนึงเหรอ รีบซ้ำก่อน เวลาจะหมดแล้วไม่ชุบก็ได้เนี่ย ลงไปก็ไม่ได้ตายเนี่ย ไม่ทัน
ทันทัน
Thank you.
เอ้าก็หมดเวลาแล้วเนี่ย
โอ้โหเกือบแล้วมันออกไปแล้ว
ก็มันเหลือห้าคนนะเมื่อกี้
มันออกไป
มีพรมใครยังไม่มีพรม คือน่ะ กำลังจะร้องเพลง
อ้าว หนูกำลังเก็บปืนเลย
แข่งกันไหมใครไปไกล เอา
<laughs> พี่ไม่เอาอะไร
น้ำตาไหล
พี่ไปไกลมากเลยพี่โอเคพี่ไปไกลมาก
ฮะ ก็นี่นี่เป็นไงล่ะ นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่
อุ้ย
โอ
อุ้ยคอหัก
้
เฮลเฮล
เดี๋ยวกำลังไป คุณหมอครับ เอ้า ไหนวะมองไม่เห็นตัวเลย
ยังไม่ใช้ชีวิตเลย
อ๋อนี่มันคือที่วาร์ปเหรอ
แปลกๆว่ะ เนี่ยบ้านหลังเนี้ยพี่ ตอนเนี้ย
Marked a location.
หน้าพี่ลีไม่เห็นอ่ะ
อยู่ข้างใน
เออ อ้าว
อ่า
Watch out!
แล้วผมวาร์ปไงผมวาร์ปจู๊กไง วาร์ปจู๊กวาร์ปจู๊ก
ข้างหลังก็มานะพี่
เอ้า
มา
Watch out!
ข้างบนก็มี
เอ๊ะแต่วงมันแรงมากเลยนะ
วงเล็กแล้ว
Help!
ไม่ทันด้วยอ่ะฮะ
Thank you. Help!
ไม่ ไม่ไม่
อีกแล้วตายวงอีกแล้ว
ไม่ ไม่
กดไม่กด warp อ่ะ จะได้ warp ไปเนี่ย ตอนน็อกนี่ warp ไปไหม
ไปแล้วไปแล้ว
เออ
เอาเรื่อง
ไม่มีเกาะ
เอาเรื่อง
ไม่มีเกาะ
ช็อก